สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวณัฐธิดา กลิ่นสังข์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสอง วิชา เตรียมความพร้อมปฐมวัย ข้อมูลการลา ลาป่วยสองครั้ง ลากิจหนึ่งวันครึ่ง งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นอนุบาล สามทับสอง ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ครูเวรวันหยุดราชการ คณะกรรมการรับนักเรียนระดับปฐมวัย และงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าขออนุญาตรายงานการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางานดังนี้ ด้านการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยขบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้คิดและแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีผลิตสื่อการสอน ใบงานในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง สอดคล้องกับมาตรฐานตัวบ่งชี้ และสภาพที่พึงประสงค์ ตามศักยภาพของผู้เรียน จัดบรรยากาศห้องเรียนให้มีความน่าสนใจ จัดป้ายนิเทศตามหน่วยการเรียนรู้ ห้องเรียนสะอาดปลอดภัย ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ของนักเรียนชั้นอนุบาล สามทับสอง เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการประเมิน พัฒนาการของนักเรียน ติดต่อกับผู้ปกครอง ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ปัญหา และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ได้แก่ แบบวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล สมุดบันทึกพัฒนาการเด็กระดับปฐมวัย สมุดรายงานประจำตัวระดับปฐมวัย และจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำการจัดตั้งกลุ่มไลน์ สลับเป็นช่องทางที่ใช้ติดต่อสื่อสาร ประสานงานแก้ปัญหา อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง รวมถึงประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการจัดกิจกรรมตามหน่วยการเรียนรู้ แบบ Active Learning จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน ชี้แจงทำความเข้าใจ ในการจัดการเรียนการสอน และรายงานพฤติกรรมของนักเรียน เป็นรายบุคคล เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมตามวัย จัดกิจกรรมโครงงาน Project Approach สำหรับเด็กปฐมวัย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ และได้แสวงหาความรู้ในสิ่งที่สนใจ ผ่านประสบการณ์ ได้ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้แบบหลากหลาย ตลอดจนได้มีความคิดสร้างสรรค์ผ่านศิลปะ ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรม การประชุมรูปแบบต่างๆ ทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและระหว่างสถานศึกษา นำความรู้และทักษะที่ได้จากการศึกษาอบรม มาพัฒนาการทำงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์ การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการประยุกต์ใช้เกมการศึกษาจากสื่อธรรมชาติ ในท้องถิ่น เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัย สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ จากจุดมุ่งหมายในหลักสูตรตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในหลักสูตรการจัดการศึกษาปฐมวัย จากกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ถูกระบุในแนวทางการจัดกิจกรรมและแผนจัดประสบการณ์ ซึ่งระบุได้ว่าการจัดกิจกรรมที่พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ควรจัดให้เด็กทำทุกวัน โดยอาจจัดวันละ สามถึงห้า กิจกรรม ให้เด็กได้เลือกทำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง กิจกรรม จากการจัดประสบการณ์เด็กระดับปฐมวัย อนุบาล สาม ที่ผ่านมา พบว่าเด็กปฐมวัยส่วนใหญ่ขาดความคิดสร้างสรรค์ เมื่อครูทำแบบให้ดูก็จะทำตามที่ครูทำ โดยไม่ได้คิดเอง จากการศึกษาพบว่าการประยุกต์ใช้เกมการศึกษาจากสื่อธรรมชาติในท้องถิ่น เป็นแนวทางการจัดกิจกรรมที่สามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยได้เป็นอย่างดี เพราะเด็กจะได้ร่วมกิจกรรมในรูปแบบการลงมือปฏิบัติจริง จากสื่อธรรมชาติในท้องถิ่น ข้าพเจ้าจึงมีความสนใจในการประยุกต์ใช้เกมการศึกษาจากสื่อธรรมชาติในท้องถิ่นเพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล สาม ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาล สามทับสอง ได้รับการจัดกิจกรรม และพัฒนาทุกคนสูงขึ้นร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด เชิงคุณภาพ นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านความคิดสร้างสรรค์ ทำกิจกรรมการศึกษาที่หลากหลาย และมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน และตรงตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์และตัวบ่งชี้ในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอบคุณค่ะ